สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับจินจินทันแดงวันนี้จินจินมารีวิวระบบลงโทษแม่
บทลงโทษแม่ติ๊กนะครับ จากในคลิปที่เราแข่งกันปิดตาทายป๊อกกี้
ใช่ค่ะ อะไรช็อกกล้วยอ่ะ
ชื่อก็ผิดถือว่าไม่ให้มันคือ choco banana
เอา
เอา
มันก็กล้วยเหมือนกันไง
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องตอบให้ถูกชื่อเขาอย่าไปเรียกอย่าไปอ่านชื่อเขาผิด
โอ้ ฝา
<laughs> ช็อกกล้วย โธ่อย่าไปซื้อร้านป๊อกกี้เขาไม่ขายให้นะตอบบอกชื่อผิดใครเป็นผู้แพ้
แม่นี่แหละ
ไม่ติดเปล่า
ไม่เอาแม่นี่แหละ
ในคลิปปิดตาทายป๊อกกี้นะครับแม่ติ๊กเป็นผู้แพ้นะครับ
ค่ะ วันนี้เราก็เลยมารับบทลงโทษนะคะ
อ่าที่ป๋าเคยบอกไว้ว่าจัดหนักแน่นอนนะครับวันนี้
จัดหนักอะไร จัดหนักยังไงวันนี้
วันนี้เอ
อืม
ของเตรียมไว้หมดแล้วนะครับจะมีอะไรบ้างอ่ะแม่ติ๊กให้แม่ติ๊กพูดเองมีอะไรบ้างครับ
พูดเองเหรอ
อ่าเดี๋ยวป๋าบอกแล้วกันวันนี้นะครับ
อ่า ก็จะมีแยมนะคะ
อย่าเพิ่งบอกแม่ติ๊กหยิบฉลากขึ้นมาก่อน
นี่นะ
นี่นะครับจะเป็นวิธีการจับฉลากนะครับจับได้อะไรโดนอันนั้นนะครับแต่ใน
ในนี้จะมี
มีใบรอด
มีใบรอดแค่หนึ่งใบ
สอง
อ่ะสองใบนะคะ
อ่ะป๋าเขียนไปให้สองใบ
อ่ะปาเขียนสองใบเหรอโอเค
ให้แม่ติ๊กจับห้าครั้งนะครับมีใบรอดสองใบ
ห้าครั้ง
ถ้าจับได้รอดสองครั้งแสดงว่าโดนแค่สามอย่าง
อ๋อ
อ๋อไม่งงนะไม่งงนะ
ไม่งง แสดงว่าเราจับรอดสองอัน ครั้งต่อไปก็ต้องโดนอยู่ดี
โดนสามสามสามอย่างติด
สามอย่างติดโอเค
โอเคมาดูว่า
มีอะไรบ้าง
วันนี้จะโดนอะไรบ้างอ่านี่นะครับเริ่มจาก
หนักๆทั้งนั้นเลย
ด้านหน้าป๋าเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
แยม
แยม
แยมที่เรา ได้ใช้เฟซบุ๊กน่ะ
ใช่ป่ะลูก
อ่า
ใช่ใช่
อ่าหนูจำได้เหรอครับ
ไฮเฟส
ใช่ครับหนูจำได้
โอเค
อันนี้อะไรลูก
แล้ว อันนี้ก็โดนหมดหน้าเหมือนกัน
นมนมข้นนะคะ
นมข้น อ่า
อันนี้ก็จะเป็นนมสดนะคะนมวัว
รสหวานอ่ะ
ใช่ค่ะหนูชอบกินอันนี้มากเลย
ค่ะ
นี่อะไรลูก
ค่ะ
โอตินสมาร์ท
โอ
อ๋อโอวัล้ตินนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีผง แล้วก็ไมโล
ไมโล
ไมโล
ที่ ตอนเด็กๆหนูชอบกินไมโลมาก
ค่ะแล้วก็น้ำ
ครับแล้วก็จะมีน้ำแดง
น้ำแดงนะคะ
อันน้ำเขียว
กับกับน้ำเขียว
อันนี้จะเป็นเฮลบอยนะคะ ไม่ใช่แฟน
เฮลบูบอย
อ่ะ เฮบูบอย
แม่ติ๊กพูดผิดอีกแล้ว
เออ
ไม่ต้องมานี่เลยแม่ติ๊ก
เหรอ
มาเริ่มจับกันเลยดีกว่า
แม่โดนคนเดียวเหรอ หรือว่าน้องตินด้วย
น้องตินเนอร์ดีกว่านะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะหนูไปโดนเป็นเพื่อนแม่ไง
ไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจับกันดีกว่านะครับอ่ะแม่ติ๊กเขย่า
คือจะให้แม่เขย่าเองจับเอง
เฮ้ย ไม่ได้นี่น้องติ๊กปิดตาแม่ก่อนเดี๋ยวป๋าเขย่า อ่ะแม่ติ๊กจับเลย
ปิดตา
แอบแอบดูหรือเปล่า
ปิดตา ไม่แอบ
แอบดูนะเฮ้ยหยิบใบเดียวเออ
เอาใบไหนใบไหนดีใบไหนดี ใบนี้ละกัน อ่ะแม่หลับตา
ไหนไหนแม่
อ่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไหน
ใบนี้
เปิด
วันนี้ต้องโดน
โดนไหม
โดนได้แม่
อ๋อโดนนมข้น
โดน
<laughs>
เดี๋ยว
โดนนมข้น
ใช่เปล่า
นี่ไงนี่นะครับ ใบแรกก็โดนซะแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs> อ่ามาเลยนมข้น
เดี๋ยว
บ้า
นมข้น
บ้าต้องใส่แก้วก่อน
ไม่ต้องใส่ลูกนมข้นเทได้เลยเหมือนเหมือนเวลาเราใส่น้ำแข็งใสอ่ะ
ไม่ป่าจะคิดว่าแม่เป็นน้ำแข็งใสนะ
เหรอ
อ่ะมาเลย
เฮ้ย
นั่น
ลาลาลาเลย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีขนมปังไหม
ไม่มีเดี๋ยวค่อยไปจิ้มเอา อ่ะมาเล
อ๋อ
ยลาดตรงๆลาดตรงหน่อย อ่ะลาดหน่อย
โอ๊ย
เย้เย้
อ่าหนูเทไหมลูก
หนูอยากเทครับป๋า
อ่าหนูเทหน่อยหนูเทหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนุกกันใหญ่เลย
ว้าย
อ่า
อยากหนูอยากหนูอยากเท
อืม
อ่า
มั่งอ่ะ
อ่าจับครั้งที่หนึ่งอ่าแยกไว้ก่อน
ไม่
อ่า อ่าน้องตีจับให้แม่แม่มือเลอะ
เหรอ
อ่าน้องตีจับให้แม่ให้แม่โดนอะไร
นี่ สองคนพ่อลูกคิดว่าแม่เป็น
เอาไปเดียวลูกไปเดียว
ไปเนี่ยเหรอ
อ่ะ
คิดว่าแม่เป็นน้ำแข็งใสเหรอ
โดนอะไร
นี่ แม่แม่โดนน้ำแดง
โอ้ยดูสิ
โดนนมสดโอ้ยนมข้นตามด้วยนมสดนะครับ
ป๋าป๋าคิดว่าแม่เป็นปังเย็นเหรอ
อ่า
ป๋า
อ่าไม่มีอะไรมาก
หนู ป๋าหนูขอล่าหน่อยหนูยังไม่ได้ล่า
อ่าหนูหนูหนูลาดหนูลาดแล้ว
โอ้ย นมเย็นจังเลยโอ้ย เอ้ยนี่ไม่ใช่สงกรานต์นะไม่ต้องมา
แม่หนูอยาก
อ่าโอเคยังอ่า
โอเคแล้วโอเค
อ่าแล้วเต้จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่สงกรานต์นะมามาเหมือน
ป๋าหนูหนู
อ่ะเดี๋ยวจับจับไปเดี๋ยวอ่ะแม่รอดไหมได้ใบรอดไหม
มือ
น้องตีนน้องตีนจัดหนักเลย
น้อง อื ม
นี่
อ่า
อะไรอ่ะ
รอด
อ๋อ
ใบที่สามแม่ติ๊กน้องตีนจับได้รอด
ไม่ จะดีใจดีไหม
อ่าโอเคเหลืออีกสองครั้ง อ่ะอีกสองครั้งลูกน้องตีนหยิบ
รดน้ำดำหัวเหรอเมื่อกี้แล้วแม่จะอาบน้ำยังไงมีคนอาบน้ำให้แม่ไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งรีบอาบไม่มีอะไรมากโดนผงโอวัลติน
โอ้โห
ผมผมโอเต็นอีกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวนะ
เอาไป
นมข้นก็มานมสดก็มี
โห อร่อยเลย
อร่อยเลยงานนี้
นี่นะครับ
ป้าหนูเทป้า
อาเจ
อืม เต้นโอ้ย เออ
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น มือก็ขี้ฝุ่นเลย
อ่าโอเค อีกอันหนึ่งลูก
หนึ่งไป
ไม่
อ่าลูกอ่ะ
คิดว่าเราเป็นไอ้นี่หรือเปล่า
น่าอร่อยมากเลยเนี่ย
อร่อยอะลองกินเลยนะ
กินดูสิ
อ่า ป๋าบอกแล้วว่าจัดหนักแน่นอน
จะหนักแน่นอนนะ
มาแล้วน้ำแดงโอ้ย ตบด้วยน้ำแดง
ป้าหนูอยากป้าแดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ครบสูตรเลยไหม
ครบสูตร
อันอันนี้จะเรียกว่าปังเย็นหรือนมเย็นหรือ
มีอะไรบ้างมีโอวัลตินมีนมสดมีนมข้นตามด้วยน้ำแดง
น้ำแดง
เดินหน้าหน่อยไม่สดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่
เอ
เหมือนเหมือนกับผีเลย
โอ้
โอ้ย
ดูสิ
นี่นะครับก็เป็นที่สนุกสนานครบถ้วน
สนุกสนานเหรอสนุกสนานกันอยู่สองคนนะสิ
เดี๋ยวนี่
สนุกสนานกันอยู่สองคนนะสิ
สรุปนะครับที่แม่ติ๊กโดนก็จะมี โอวัลตินนะครับ
อืม
มีน้ำแดง มีนมข้นมีนมสด
อืม ค่ะ
น้องตินจับได้รอดหนึ่งใบดีใจไหมแม่ติ๊กได้
แม่
โอ้โห
รอดหนึ่งใบ
แม่หนูอยากหนูอยากเอาน้ำเขียว
ดีใจดีใจ
อ่ะหนูราดหัวหนูไหม
มากอ่ะ ไม่เอาฝาล่าง
ไม่ไม่ได้เอาแค่นี้พอลูก
แค่นี้แม่ก็เหนียวไม่รู้จะเหนียวไงแล้วเนี่ยเต็มป๋าลองชิมดูไหม
โอเค โอเคครับสำหรับบทลงโทษในคลิป ปิดตาทายป๊อกกี้ก็จบลงไปอย่างสนุกสนานนะครับ
สนุกสนานคนเดียวละสิแม่
สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่มีกิจกรรมหรืออะไรแปลกๆสามารถท้าคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
แม่ ค่ะหรืออ่าพร้อมบอกบทลงโทษด้วยก็ได้นะคะ
อ่าบทลงโทษนะครับว่าจะให้พวกเราสองคนผู้แพ้เนี่ยใครโดนอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ทำอะไร ค่ะก็แม่ติ๊กก็ เหนียวไปหมด
เยอะตัวไม่หมดเลย
ไม่รู้ว่าคืนนี้มดมดจะขึ้นแม่หรือเปล่า
อีกหน่อยไหมแม่ติ๊ก
โนพอแล้วค่ะ
เอาอีกเอาอีก
อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube ตินติน Channel
เฟซบุ๊กยูทูบติดติดเดว
ใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับบ๊าย
สวัสดี
บ๊ายบา
บาย
ครับบ๊ายบาย
ยนี่แน่ นี่แน่
<laughs>